เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าถ้าคุณอยากได้เพชรมาครอบครองสิ่งแรกที่คุณจะต้องดูก่อนเลยคือว่าเพชรที่คุณซื้อนั้นเล่นแสงแรงแค่ไหนแต่ใครจะรู้บ้างว่าภายใต้คำว่าแสงเพชรนั้นประกอบด้วยแสง 3 อย่าง และแสง 3 อย่างนี้มีอัตลักษณ์และความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงข้อ 1 คือ brilliance มันคือความสว่างของเพชรหรือความวาวของเพชรเกิดจากการเจียระไนที่มีการ polish หรือขัดเงาผิวอย่างดี และมันทำให้ผิวมีความเนื้อใสเมื่อเกิดการตกกระทบแสงแล้วและยิ่งเพชรได้สัดส่วนองค์ประกอบที่ถูกต้องนั้นเพชรเม็ดนั้นจะมีความวาวและความสว่างจ้าดูงามตามากๆเลยครับ 2 ไฟหรือสีรุ้งมันเกิดจากแสงขาวนะครับที่เกิดการหักเหกับมุมเหลี่ยมต่างๆของเพชร โดยเฉพาะเพชรที่มีการเจียระไนทั้งหมด 58 เหลี่ยม หรือ round brilliant ครับถ้าเจียมาดีๆนะครับการตกกระทบของแสงนั้นจะเกิดให้เป็นสีรุ้งบางๆ ให้เราได้เห็นกันครับ 3 คือ scintillation นะครับหรือความระยิบระยับของแสงเพชรเมื่อมีความสว่างมีแสงรุ้งแล้วสำคัญที่สุดแสงเพชรมันจะมีความระยิบระยับให้ดูและงามตามากๆ แสงที่วิ่งไปวิ่งมานั้นเรียกว่า dynamic light นั่นหมายความว่ามันจะต้องเกิดจากการขยับของตัวเพชรถึงจะเห็นความระยิบระยับนั้นออกมา สุดท้ายฝากเป็นเคล็ดลับในการมองแสงเพชรต้องมองความว้าวว่ามันแสงมันสว่างจ้าดีไหม แล้วก็ต้องเอียงเพชรดูมุมมันนะครับว่ามีแสงรุ้งหรือไม่ สุดท้ายนะครับก็คือต้องขยับเพชรไปมาดูความระยิบระยับนะครับ ถ้า 3 อย่างนี้มีองค์ประกอบครบคุณจะได้เพชรที่เล่นไฟสวยงามอย่างแน่นอนครับ